ชนะแล้ว ชนะแล้วจริงๆ
สำเร็จแล้ว
อืม
ขอบคุณนะครับ อุลตร้าแมน ขอบคุณจริงๆ
พวกเราต่อสู้ ชนะแล้ว แต่ว่า จีน จีน
มาริ
จีน
เรียจา ช่วยชีวิตของฉันเอาไว้นะ
จีน
มูซาชิ
เชา ฉันเพิ่งเคยเห็นเธอยิ้มนะ
ดีจริงๆ ที่ทุกคนปลอดภัย สุดท้ายทะเลที่ให้กำเนิดชีวิต ก็ไม่มีทางเสร็จสมบูรณ์
ระบบชำระล้างด้วยตัวเองก็ถึงขีดจำกัดแล้ว อีกไม่กี่วันจากนี้ โลกจำลองนี่ก็จะถึงจุดจบ
เฮ้ แปลว่า พวกเธอจะไปจากโลก
ถ้าระบบนี้หยุดทำงาน โลกนี้ก็จะจมลงสู่ก้นทะเล ส่วนพวกเรียจาก็จะกลับไปสู่ถิ่นที่อยู่เดิม
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
นี่มัน
เกิดขึ้นมาแล้ว ต้นกำเนิดของชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
ว่าแต่ เป็นไปได้ยังไง ก่อนนี้ไม่ว่าจะลองกี่ครั้งก็ล้มเหลวหมดนี่
อืม
ต้องเป็นเพราะ พวกเธอที่สิ่งสำคัญกลับมาแล้วแน่ๆนะ
สิ่งสำคัญงั้นเหรอ
ใช่ เพราะงั้น แสงแห่งชีวิตจึงถือกำเนิดขึ้นมาได้ไงล่ะ
คอสมอส
อุลตร้าแมนคอสมอส
ขอบใจนะ มาริ
จีน
ลาก่อนนะ มูซาชิ
ลาก่อนนะ เชา